ตอน ภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นได้อย่างไร สวัสดีครับน้องๆ ผมกัปตันทีโก้ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ น้องๆสังเกตกันไหมครับว่า ปัจจุบันโลกของเราเกิดภาวะอากาศร้อนจัด มีความแปรปรวนของสภาพอากาศ ภาวะเช่นนั้นกำลังเกิดขึ้นทั่วโลกครับ ซึ่งเราเรียกว่าภาวะโลกร้อน หรือ global warming นั่นเองครับ ภาวะโลกร้อนเป็นการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ มีสาเหตุหนึ่งจากการกระทำของมนุษย์ ที่สร้างก๊าซเรือนกระจกมากเกินสมดุลของธรรมชาติ ก๊าซเหล่านี้ลอยขึ้นไปรวมตัวกันอยู่บนชั้นบรรยากาศของโลกครับ และเกิดเป็นปรากฏการณ์เรือนกระจก เหมือนมีกระจกกั้นโลกเอาไว้ครับ โลกจึงไม่สามารถระบายความร้อนออกไปยังนอกโลกได้ดีนัก ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้น หรือที่เราเรียกกันว่า ภาวะโลกร้อนครับ จะพบว่ามี3สิ่งที่สัมพันธ์กัน นั่นก็คือก๊าซเรือนกระจก ปรากฏการณ์เรือนกระจก และภาวะโลกร้อนครับ สิ่งแรกคือก๊าซเรือนกระจก จะมีทั้งก๊าซที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน และก๊าซที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนน้อยกว่าครับ ส่วนปรากฏการณ์เรือนกระจก ก็คือการที่ความร้อนถูกกักเก็บไว้ในชั้นบรรยากาศ คล้ายคลึงกับโลกมีกระจกกั้นเอาไว้ โดยแสงแดดสามารถส่องผ่านให้ความอบอุ่นภายในโลกได้ แต่กระจกก็กั้นไว้ไม่ให้ความร้อนบนโลกสะท้อนออกไปได้ครับ ซึ่งถ้าก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศอยู่ในระดับที่เหมาะสม ก็จะทำให้อุณหภูมิบนพื้นผิวโลกคงอยู่ในระดับปกติ คือมีทั้งการรับและการคายรังสีความร้อนครับ แต่ว่าในปัจจุบันก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศที่มีมากเกินไปทำให้เกิดการกักเก็บความร้อนไม่ให้สะท้อนออกนอกผิวโลก ส่งผลทำให้อุณหภูมิพื้นผิวโลกเพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือ โลกของเราจะมีอากาศที่แปรปรวน ฤดูร้อนก็ร้อนจัด ฤดูหนาวก็หนาวจัด หน้าแล้งก็แห้งแล้งจัด พอถึงฤดูฝนก็เกิดพายุฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมยังไงล่ะครับ และถ้าหากมนุษย์ยังไม่ช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ ปัญหาภาวะโลกร้อนก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก รุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ หากทุกคนหันมาช่วยกัน ร่วมมือกันทำให้ก๊าซเรือนกระจกลดน้อยลง ทั้งจากครัวเรือนโดยการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และการเลือกใช้สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในส่วนของภาคการเกษตร โดยการไม่ทำลายพื้นที่ป่า และไม่ใช้สารเคมีที่สร้างก๊าซเรือนกระจก ในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม ก็ด้วยการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า เลือกใช้พลังงานสะอาด ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ เพียงเท่านี้ก็เป็นการร่วมมือกัน แก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนได้แล้วครับ มาติดตามสาระดีๆกับ TGO ได้ใหม่นะครับ บ๊ายบาย